มีเหตุผลเดียวเท่านั้นที่น้องวาวจะยอมแยกจากผมก็คือเพื่อนนัดไปเที่ยว
อีกข้างถือกล้องถ่ายวิดีโอลำบากลำบาก
วิวิหนัก
เอาบอสให้บอส
วิ
เฮ้ย
บอสหยิบ
หนักนะหนักนะพี่ได้สบู่เหมือนเอสก้อนนะ
บอสหยิบ เฮ้ยบอส
โอ้ ย
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ มีภารกิจเป็นภารกิจสำคัญในชีวิตของผมกับน้องวาวเลยนะฮะ คือผมกับวาวเนี่ยกำลังจะแต่งงานกัน แล้วก็ผมจะต้องแบบอยากจะจัดงานเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน แต่ปัญหาที่มันติดมากๆเลยก็คือว่าผมกับวาวเนี่ยอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โตติดกันตลอดเวลาไม่เคยแยกกันเลย แล้วทีนี้คือมันก็เลยเป็นปัญหาว่า เฮ้ย พอเราจะไปจัดงานอะนึกออกปะมันก็เลยนี่คือมองตลอดเพราะว่าหัวมาอาบน้ำอยู่นะฮะ อันนี้คือแอบมาพูดแบบหน้ากล้องอีกห้องนึงนะครับ นี่คือห้องของโทโระนะฮะ โทโระโทโระ นี่เมินมาเมิน ประเด็นคือมันไม่มีเวลาที่ห่างกันเลย แบบตัวติดกันตลอดเวลา แล้วทีนี้วันนี้คือผมต้องไปดูสถานที่การจัดงานนึกออกปะแล้วมันมันไปไม่ได้ มันหาวิธีการแยกไม่ได้จนสุดท้ายนะครับ ก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของน้องวาวนะ น้องมิ้นกับน้องซีน้องสาว อันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยพี่ ไม่อย่างนั้นพี่ไม่สามารถที่จะทำได้แล้วจริงๆนะ ก็ขอให้หลอกน้องวาวนะครับ แอบชวนไปเที่ยว ชวนไปไหนมาไหน มีเหตุผลเดียวเท่านั้นที่น้องวาวจะยอมแยกจากผมก็คือเพื่อนนัดไปเที่ยว ไปดูหนังกินข้าวอะไรต่างๆอะเนาะ ก็เลยแบบว่าตามนั้นช่วยพี่หน่อย นัดน้องวาวไปหน่อย เอาออกไปจากพี่แป๊บนึงได้ไหม อีกอย่างน้องวาวเป็นคนที่ตื่นเช้าไม่ค่อยได้ อันนี้คือปลุกลากชุดกระชากลากถูตื่นขึ้นมาแล้ว เพราะว่าที่จัดงานเนี่ยเขานัดผมตอน สิบโมงเช้า แต่ตอนนี้ก็ แปดโมงสี่สิบแล้ว ยังไม่ออกเลยนะ ส่งน้องวาวที่บ้านเพื่อน แล้วเราก็จะแอบไป ที่จัดงานขอแต่งงาน เราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ว่ามันจะสนุกขนาดไหน น้องวาวจะเซอร์ไพรส์ไหม แล้วมันจะเป็นยังไง มันจะล่มไหม ไปดูกันครับ บ๊ายบายทุกคนเราก็จะออกไปทำภารกิจเตรียมงานเซอร์ไพรส์น้องวาว ยากไหมถือกล้องเองถ่ายเองขับรถเองตอนนี้มือข้างหนึ่งขับรถอีกข้างถือกล้องถ่ายวิดีโอลำบากลำบากเดี๋ยวหนูมาดูคลิปนี้ก็รู้แล้วนะว่าโคตรลำบากเลย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
เราก็มาถึงเอสพลานาดเรียบร้อยนะครับจอดรถแล้วและเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกับน้องเฟรมน้องปื้มแล้วก็พี่ออมนะครับผู้ช่วยในการจัดงานเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับว่าเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างเตรียมงานกันโน่นนี่นั่นแล้วก็อาจจะมีครั้งที่สองครั้งที่สามซึ่งก็ต้องแอบขอให้น้องมินกับน้องซีน้องสาวช่วยกันอีกรอบหนึ่งเราไปดูกัน ไปฮะไปดูบรรยากาศที่ผมจะจัดงานเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานน้องวาว นี่ฮะน้องเฟรมเมลี่ผู้ create ให้จ้างงานได้นะฮะช่วงนี้งานเยอะ
ว่างงานสามร้อยหกสิบห้าวันเลยค่ะ
ใจเย็นใจเย็นไม่ว่างไม่ว่าง วันนั้นพี่กะว่ารอบกี่โมงสี่โมงเย็นใช่ปะ
น้องก็ซื้ออย่างนี้ดิก็ซื้อแค่แบบจองไว้ใน
ใช่
เอาหน้าให้เขาดูเฉยๆ
เอาหน้าจองหน้าแอปก็ได้เผื่อเวลาเรา cancel อ่ะมันคืนเงินอยู่
สักพักหนึ่งเจ้าของพารากอนดูคลิปนี้ด่ามาจอง
จองหลอกเหรอ
ตอนนี้ก็ปล่อยให้น้องวาวไปอยู่กับเพื่อนๆแม่งโคตรยาก
มาเจอใคร
คือตอนนี้ทางคุณเบิร์ตติดต่อไปทางผู้จัดการเขาก็เลย fix เตรียมเด็ก staff ไว้ให้เรา
ทำยังไงว่าวันนั้นจะแบบขอ grand grand อลังอลัง
ที่มาจากบริษัทรถโกที่
ตื่นเต้นว่ะไม่เคยทำอย่างนี้เลยอีกอย่างไม่เคยแยกกับวาวด้วยตอนที่แบบต้องโกหกเพื่อแยกกันโคตรไม่ชินแล้วแบบว่าแต่ก็คือคิดได้ทางเดียวคือต้องเป็นเพื่อนแล้วที่บ้านที่สุดคือเลยรู้ป่ะเพื่อนวาวหลุดเว้ยหลุดว่าอะไรรู้ไหมวาวบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวไปหาตอนบ่ายโมงนะแล้วเพื่อนวาวพูดอะไรป่ะอ้าวเห็นพี่หนึ่งบอกให้มาเก้าโมงเอ้าพี่หนึ่งบอกไม่ได้เพราะพี่กับเพื่อนวาวไม่เคยคุยกันวาวก็บอกไปคุยกันตอนไหนพี่เลยบอกวาวว่าอ๋อพอดีพี่เห็นเราทำงานเหนื่อยทำงานหนักมาทั้งปีแล้วพี่ก็เลยดิวกับเพื่อนหนูกับเพื่อนกูก็ต้องดิว แล้วพี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่อยากให้วันนี้ทั้งวันเป็นวันที่หนูไปมีความสุขกับเพื่อนเลยเดี๋ยวพี่ทำงานเองแล้วก็เลยอ้างว่าเนี่ยสักพักหนึ่งก็ผมก็หลุดอีกเมื่อเช้าเขียนว่าพี่ออมเดี๋ยวเจอกันที่เอสนาด
เออเห็น
โอ้ สักพักหนึ่งเว้ยวาก็ถามอ้าวทำไมนัดเอสนาดก็เลยบอกว่าพอดีใกล้ๆแล้วเดี๋ยวพาพี่ออมไปเจอพี่ยุ้ยบัญชี เปิดไฟทั้งหมดเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เชด
ตรงนี้ที่ดูโรงนี้ไว้อะเพราะว่าระยะกล้องอะกับระยะทางเข้าอะมัน work สุดพี่ ซึ่งพี่หนึ่งกับน้องวาวจะต้องนั่งไม่เกินช่องที่สี่ของมุมสองข้าง ถ้าเกิดพี่เชิญแขกเข้ามาในนี้ไม่รู้ว่าน้องวาวจะค่าหน้าค่าตาใครไว้บ้าง ถ้าเกิดเดินเข้าไปลึกเกินเดี๋ยวจะเห็นหน้าคนอื่นเยอะ
เพราะวันนั้นคือคนอื่นต้องอยู่เต็มห้องเต็มแล้ว
มันต้องดูแบบไม่รู้เลยว่าคนที่อยู่ข้างในเนี้ยเป็นคนที่รู้จักกับน้องวาวกับพี่หนึ่งทั้งที่จริงแล้วอ่ะคนสำคัญทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราดูสถานที่
เฟรมถ่ายรูปไว้กัน
แล้วเดี๋ยวเราเริ่ม block shot กันต่อจากนี้เลยแล้วกันเนาะว่าเราจะต้องใช้เทคนิคอะไรบ้างจำนวนทรัพยากรคน
ชั้นที่เป็นธรรมชาติที่สุดที่วาวจะต้องเลือกคือชั้นนี้
ทีเนี้ยในโรงอ่ะมันจะมันก็ไม่ได้เทคนิคอะไรเยอะมากแล้วล่ะกล้องที่ run อยู่ข้างนอกแอบที่แอบอยู่ข้างนอกอยู่แล้วอ่ะ move เข้ามา move on เปิดตัว
พี่คิดไว้ว่าพี่เข้ามานั่งใช่ไหมก่อนที่จะคาวอลพุทธเจ้าใช่ไหมแล้วก็มานั่งใช่ไหมสักพักพี่บอกพี่ปวดฉี่แม่งเดี๋ยว avenger สามชั่วโมงกว่าพี่ไม่ไหวแน่ๆพี่ไม่อยากพลาดตอนนั้นเดี๋ยวพี่วิ่งไปเข้าห้องน้ำก่อน
แต่น้องวาวอ่ะน้องวาวจะเป็นแบบว่าพี่หนึ่งพาน้องวาวไปห้องน้ำก่อนอย่างนี้นะ
แต่คือได้ยังได้ชั่วโมงนึงอ่ะแต่ก็คือต้องไม่พลาด
ก็คือพอข่าววอลปุ๊บพี่ก็รีบออกไปเข้าห้องน้ำพอข่าววอลจบปุ๊บก็เป็นคลิปที่เราทับเตรียมมาโผล่ขึ้นมาแล้ววอลอยู่คนเดียวไม่ใช่อีกแบบนึงคือ ว้าวฮัลโหลว่าส่งของ อ๋อจ้ะจ้ะ
มันปิดหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวลองดูให้ อะไรวะเนี่ย เออและอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมของทางเมเจอร์ที่เซอร์ไพรส์จับฉลากอะไรก็ได้ แจกตั๋วเครื่องบินไปไหนก็ได้ คือมั่วขึ้นมา แล้วก็เป็นแบบว่าอารมณ์แบบมียอดมนุษย์ avenger ที่เป็นมาสคอตเดินเข้ามาเยอะๆ เปิดไฟสว่างเลย แล้วพี่แล้วพี่เป็น ironman แต่พี่ไม่มีใครเห็นหน้าพี่พี่ก็เป็น ironman ใช่ไหมเสร็จแล้วใครคนอื่นแบบที่เป็นเพื่อนสนิทวาว เช่น อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งนึกออกปะทุกคนเป็นคนสำคัญของวาวหมดเลยหน้าดำคล้ำเครียดดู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 มา ดูก่อน
มือไม่ว่างมือไม่ว่าง
ต้องขนาดนั้นเลย
มือไม่ว่างมือไม่ว่าง
รู้สึกแบบใช้งานหนัก รู้สึกว่ารู้สึกผิดแต่มันโอเวอร์ไปนิดนึง
เอ๊แล้ว vlog ตัวนี้ล่ะมันจะได้ลงเหรอ ช่วงเนี้ยยัง
ขั้นตอนตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไปดูโรงมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้โรงมัน เลิศมากประมาณ สองร้อย กว่า เราก็ดูและว่าเราจะจัดยังไง สรุปแล้วทุกคนก็รู้แล้วว่าจะเซอร์ไพรส์ในโรงหนังในวันที่ The Avenger Endgame น้องวาวทักมาว่าไม่ตอบเลย
พี่หนึ่งทุ่มเทแค่ไหนรอบเนี้ยรู้สึกทุ่มเทระดับไหน
ระดับพระเจ้าเห่า เราทุ่มเทระดับครึ่งร้านนะครับ
รู้สึกไงครับกับการแต่งงานครั้งแรก
ก็มีครั้งเดียวปะวะ
นี่เรียนหน้านิ่งปาก
ไม่บอสจะพาน้องวาวไปฮันนำฮันนีมูนต่อแล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อไป
นี่คือยังคิดไม่ออกเลยนะว่าจะพาไปฮันนีมูนที่ไหน
ใช่ อาจจะไปไกลกว่ามาลดีฟไปอาจจะเป็นเกาะ
ดาวอังคาร แถวเกาะเฮเนี่ย
ก่อนไปอย่าลืมเขียนพินัยกรรมบริษัท
เอ้ย
โยนนี่ดิ
ได้เลยบ้านวนาออฟฟิศรถตู้เซ็นเอกสารทั้งหมดให้น้องปลื้มเซอร์ไพรส์ขอแต่งครับรอบมีกี่บาทครับเฟรมครับ
กำลังขึ้นไปปลายแล้ว <laughs> กำลังขึ้นไปปลายแล้วอันนี้คือคลิป Will You Marry Me นะนี่นี่คือโซนจ่ายตังค์ อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วถูกมัดมือชกแล้ว ต้องกดเลขแล้วละจ้า
อ่ะต้องกดเหรอ
มันเมื่อกี้ได้สบู่ไหม
นี่เลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหนัก
เอาบอสให้บอส
อุ้ย
เฮ้ย
บอสหยิบ
หนักนะหนักนะ
บอสหยิบหยิบ
มึงก็พูดอย่างนี้ทุกกล่องอะไอ้แต่กล่องสบู่
หนักนะ
หนักเหี้ยเลยโคตรเบาเลย
อะ ไอ้กล่องสบู่มึงก็พูดอย่างนี้
เอาได้สบู่
เอออุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ดมดูดิ
มาเลยแล้ว
สบู่สบู่
เฮ้ยสบู่เหรอ
ไม่กลิ่นกลิ่นมันออกมาอย่างนี้
เออกินโคตร
ไม่
ทุกกล่อง
กินโคตรแรงเลย
ไม่ไม่พี่ กลิ่นมันออกมาอย่างนี้ทุกกล่อง
กลิ่นมาออกอย่างนี้ทุกกล่อง
เพราะว่าอีกคนคนก่อนพี่จะสบู่ไง
ใช่เหรอ
ยังไม่ยอมอ่ะยังไม่ยอมนี่นี่
นี่นี่กดบ้างเยอะ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
สบู่ห้าก้อนอีก
เนี่ย
มึงไม่เหมือนเหมือน
มันได้ค่าคอมแน่เลยเฟรม
ชัวร์เลยอุ้ย
กระเป๋ากระเป๋ายี่
เฮ้ยอันนี้น่ารักอยู่
วู้
น่ารักอยู่
มีจริงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอโซสิบบาท
พี่จริงๆอ่ะยี่สิบบาทเองเนี่ยต้นทุน
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย มันต้องมี
อ่ะหลับตาจิ้มหลับตาจิ้มอ่ะเฟรมหลับตาจิ้มตาจิ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวก็พี่ก็ด่าเลย ศูนย์เก้าอีกรอบเหรอ
ถ้าไม่ไม่ดีคืนนะ
อุ้ยแต่กล่องมันเอียงนะกล่องมันเอียงมันเหมือนมันเบาเลยอะ
แต่โคตรเบา
มึงนี่
เอาบอส
มึงหนักทุกกล่องอ่ะอีสบู่ก็หนัก
กูว่ามึงเป็นกูเป็นเซลล์ค่ะ
ดมก่อนพี่ต้องดมก่อนไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น
กี่แหละ
โคตรเบา
ตอนแสนหนึ่งบอส
อุ้ยอะไรอ่ะ
ใส่ชาร์จ
โอเคได้อยู่
เฮ้ยเอ้ยอันนี้
เห็นไหมเห็น
ได้
ดี
ไหมมันเริ่มมีของ
อยู่
ร้อยหนึ่งคุ้ม
ดีแล้วบอสเดี๋ยว
อันเนี้ย
คุ้ม
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าต่อบอสศูนย์เก้าต่อ
เฮ้ยไอพี่ปื้มมันกดส่งสองเจ็ดไปแสดงว่าสองเจ็ดอีกครั้งต้องมีของดีแล้ว
เอาค่าสบู่
ดมก่อนดมก่อน
เฮ้ยดมก่อนพี่เดี๋ยวสบู่
เอาค่าสบู่ได้ค่าสบู่คืนแล้ว
โอ้โหตู้นี้สบู่บานนะบอกเลยเอาแล้ว
เดี๋ยว
อุ้ย
อะไร
เฮ้ย
ไม่ละ
กำลังขาดแคลน
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
กำลังขาด
ซื้อไปฮ่องกง
เฮ้ยอันนี้
ฮ่องกงอ่ะ
หนึ่งห้าหนึ่งห้า
ไม่คืนอุ้ยลงเร็วหรือเปล่า
อันนี้หนัก
โอ้โห
เบาหนักเหี้ยอะไรเบาหวิว
พี่ได้สบู่ไปเทสก้อนนะ
โอ้ยแต่ละอันนะ
เฮ้ย
เห็นไหม
อันนี้เป็นเลนส์กล้อง
เฮ้ย
อันนี้อันนี้ขายจริงหกสิบบาทดูแต่ละอันพี่ว่าอันนี้น่าจะเป็นว่า
ได้อะไรบ้าง
อันนี้ได้สบู่พอกพอกตีนแล้วก็ได้ไม้เซลฟี่นะครับอันนี้คุ้มอยู่อันนี้คุ้มอันนี้เลนส์กล้องและนี้สายชาร์จอันนี้เป็น อันนี้เป็นไว้ให้ ให้ใส่สายชาร์จอย่ามาเล่น ปึงตังเหี้ย